สีบางนะครับ เป็นสีที่ทำมาใหม่เจ้าของเก็บทำใหม่แหละนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ประมาณนี้ สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ตัวรถ นะครับ ค่อนข้างบางทีเดียว มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ น่าจะพร้อมใช้อยู่นะครับ ในระดับหนึ่งน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะ คราบน้ำมันเก่าก็น้อยมากนะ ตรงหัวหมูก็ไม่มีนะ โดยปกติส่วนใหญ่ซีลคอโคตรเปราะเลยรุ่นเนี้ยจากที่ผมรีวิวมานะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่องตำรารถนะครับ คลิปนี้นะครับ ตัวนี้เลยครับดราก้อนอายขอกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ อยากจะดูเหลือเกินนะครับ มีรีวิวไหมนะครับ เอาตรงๆนะครับ มันก็เยอะแหละฮะแต่กว่าจะหาที่มันสภาพสวยๆราคาโดนๆนะครับ ราคาได้เนี่ยมันยากนะครับ ยากมากๆ เนื่องจากว่ากลับมาฮิตกันอีกแล้วนะสำหรับโฉมนี้นะครับ ในตลาดรถ ก็เป็นธรรมดาครับที่มันจะมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากความนิยมเนาะประมาณนั้น คันนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมบอกสเปคก่อนเลย คันนี้เป็นดราก้อนอายเครื่อง 2008 นะครับ เป็นเครื่อง 2008 จะไม่ใช่ตัว 2005 เทอร์โบที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าทรงมันเหมือนกันเลยนะ ดูสิฮะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กทรงรถนะครับ สีใกล้เคียงกันมาก แต่คันที่เคยรีวิวไปนะครับ คันนั้นมันเป็นเครื่อง 2005 เทอร์โบนะครับ ปั๊มสายเนาะ แต่คันนี้เป็นเครื่อง 2008 นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับ ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน ก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ จากภายนอกก่อนเลยนะครับ สีนะครับจากที่ดูเนี่ยมีการทำใหม่นะครับ แต่สีบางนะครับ บางจัดๆเลยนะฮะเนี่ย สีบางนะครับ เป็นสีที่ทำมาใหม่เจ้าของเก็บทำใหม่แหละนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ ประมาณนี้ สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ตัวรถ นะครับ ค่อนข้างบางทีเดียว นะครับ บางมาก ประตูบาง แก้มบางฝากระโปรงบางอย่างนี้เลยนะครับ ทรงก็จัดทรงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันมีตัวช่วยโหลดไหมหรือว่าดึงแหนบออกนะครับแม็กก็ประมาณนี้ยางประมาณนี้ นะครับ ดูคล้ายๆกับไอ้คันที่เคยรีวิวไปนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ แต่คันนั้นมันเป็น 2,500 เทอร์โบคันนี้ 2,800 อ่ะดิประเด็น นะครับเดี๋ยวมาดูช่วงล่างก่อนนิดนึง ช่วงล่างอ๋อมีตัวช่วยโหลดมานะครับ อย่างนี้เลยนะฮะโอเคครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ถอดแหนบออก ถ้าเกิดไปเจอแบบถอดแหนบออกนี่คือหยาบมากนะครับ แต่อันนี้ก็คือมีตัวช่วยโหลดมานะครับ ภายนอกประมาณนี้สวยๆช่วงล่างดูดีอยู่นะครับ แต่ต้องไปลองขับดูอีกทีว่ามันกระเด้งขนาดไหนนะครับแล้วก็มุมเลี้ยวต่างๆเนาะประมาณนั้น ภายในนะครับ ดูสะอาดเป็นไฟฟ้านะ SLX นะครับ ก็ไม่ขี้เหร่นะเป็นเบาะผ้าคอนโซลโอเคดูดีนะครับ พวงมาลัยต่างๆ ดูดี ด้านหลัง ด้านหลังรู้สึกว่าจะไม่มีเบาะหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันอ๋อเขาน่าจะถอดออกนะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะ ไอตัว เขาเรียกอะไรกันรอยนะครับยังไม่ได้ใส่นะครับ น่าจะมีการรื้อทำความสะอาดหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นประมาณนี้ก่อน ก็ดูแล้วนะครับโดยรวมภายนอกภายใน ไม่ขี้เหร่นะครับถือว่าอยู่ในทรงที่พร้อมใช้เลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวไปลองขับด้วยช่วงล่างเป็นยังไงเนาะสำหรับคันนี้แต่จากที่ผมดูนะครับมันค่อนข้างสวยนะดูสิฮะ ไฟกระจังหน้ากันชนดูดีจัดๆเลยนะครับโอ้แต่ลืมบอกไปนะครับข้อเสียของคันนี้เลยคือคันนี้มันเป็นปี 99 นะครับมันไม่ใช่ 2000 หรือ 2001 นะครับดังนั้นการจัดไฟแนนซ์ในเรทราคาปกติเนี่ยมันน่าจะยากเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองสอบถามนะครับกับทางเจ้าของให้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจัดไฟแนนซ์ได้ไหมมีไฟแนนซ์รับจัดให้หรือเปล่านะสำหรับคันนี้นะครับก็เนี่ยตอนนี้เบื้องต้นผมก็รอเจ้าของมาด้วยนะครับจะได้คุยรายละเอียดอีกทีส่วนราคานะครับเบื้องต้นเนี่ยเจ้าของคุยกับผมมานะครับอยู่ที่ 140,000นะครับประมาณนี้แต่ว่าผมน่าจะต่อเขาอีกทีนึงนะครับอยากให้ได้ราคาสักประมาณ 135,000นะครับเขาน่าจะยอมนะผมว่านะครับแต่ต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่าเขายอมหรือเปล่าแต่เบื้องต้นนะครับรายละเอียดตัวรถก็น่าจะประมาณนี้ก่อนโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับก่อนละกันเนาะเราค่อยมาสรุปท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับว่าไอ้ราคาเนี่ยมันจะลดได้อีกไหมลงได้อีกไหมจากราคาที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะครับว่ามันสามารถไหมนะครับทำได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับเครื่องยนต์ เครื่องน่าจะเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวนะ ต้องไปลองขับนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยมีการเปลี่ยนโบใหม่นะครับเป็นปากแต่อย่างนี้นะครับไม่มีกองนะครับประมาณนี้แล้วก็ท่อนะครับเป็นท่อเลสอย่างนี้มานะครับหม้อน้ำเดิมคาดเดาว่าเครื่องน่าจะไม่ได้ทำนะครับน่าจะมีแค่เปลี่ยนโบอย่างเดียวปั๊มสายโอเคประมาณนี้ ซุ้มห้องเครื่องดูสวยนะซุ้มเดิมนะเนี่ยไม่มีผุเลยนะครับไม่ได้ทำสีด้วยนะครับซุ้มเดิมคานเดิมด้วยนะเนี่ย คานเดิมเพจเดิมนะครับ โอเคนะฮะตามนี้ก่อนเนี่ยครับ ซุ้มเดิมนะครับไม่ได้ทำสีไม่ผุนะครับเครื่องยนต์แห้งมากๆนี่ฮะ แห้งจัดๆจากที่ดูผมว่า มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะน่าจะพร้อมใช้อยู่นะครับในระดับหนึ่งน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะ คราบน้ำมันเก่าก็น้อยมากนะตรงหัวหมูก็ไม่มีนะโดยปกติส่วนใหญ่ซีลคอโคตรเปราะเลยรุ่นเนี้ยจากที่ผมรีวิวมานะครับ แต่อันนี้เนี่ยดูนะฮะ ในกล้องผมไม่แน่ใจว่ามันจะชัดมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเอาที่ตาผมมองเห็นเนี่ยคือไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับคราบเก่าก็แทบไม่มีเบื้องต้นดูดีอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูนะครับดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับก่อนไปลองขับประมาณนี้เลยนะ action ของเครื่องยนต์คันนี้นะ 2008 เทอร์โบ ดูจากเทอร์โบนะครับ ใบพัดทำงานปกตินะครับเทอร์โบไม่มีหอนนะครับแล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มของเทอร์โบแสดงว่า ใช้งานได้ปกตินะครับเครื่องดูแล้วไม่มีโขกนะครับเครื่องเดินค่อนข้าง ดีทีเดียวนะฟังจากเสียงด้วยอะไรด้วยนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างพร้อมอะนะครับเบื้องต้นนะครับไม่มีโขกนะครับน้ำมันเครื่องดูนะฮะไม่มีไอออกไม่มีละอองออกเลยนะครับ โอ้โห เครื่องน่าจะแน่นมากอยู่ประมาณนึงนะ ดูแล้วค่อนข้างพร้อมครับเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์สรุปกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคันนี้ว่า ไม่ว่าจะเป็นราคานะครับแล้วก็สภาพตัวรถนะครับรวมไปถึง rate การจัดไฟแนนซ์นะครับว่าพร้อมขนาดไหนครับจากที่ขับมานะครับก็ผมขอพูดถึงเรื่องอาการตัวรถก่อนเลยนะครับช่วงล่างก็ตามสภาพนะครับเนื่องจากรถมีโหลดมานะครับแต่ก็ ไม่ได้มีกินซ้ายกินขวานะครับขับสนุกดีอยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ถึงกับว่า แข็งกระด้างนะครับก็ขับโอเคปกติส่วนเรื่องเครื่องยนต์นะครับก็มีความรู้สึกนะจากส่วนตัวนะ มันเร็วหรือว่าแรงกว่าเดิมนะครับจากเครื่อง 2008 ธรรมดานิดหน่อยนะครับก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะนะสำหรับตัวเครื่องยนต์ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแค่เทอร์โบมาอย่างเดียวนะครับแล้วก็เสียงเทอร์โบ <laughs> ค่อนข้างลั่นแล้วนะเมื่อกี้นะครับผมลองกดดูนะครับเสียงเทอร์โบออกดังมากนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับขับปกตินะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอัตราเร่งผมมองว่ากำลังเครื่องยนต์เนี่ยมันดีมากนะครับเนื่องจากเครื่องยนต์ค่อนข้างแน่นทีเดียวนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยแล้วเบื้องต้นนะครับที่ผมได้คุยกับทางเจ้าของไปนะครับจากราคา ที่คุยกันไว้เนี่ยก็เหลือ 13.5 ได้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยดูตัวเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับน่าจะต้องตามกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเจ้าของก็ยังไม่มีคำตอบให้เหมือนกันนะครับว่าจะหาไฟแนนซ์เนี่ยจัดให้ได้ไหมสำหรับคนที่สนใจเป็น rate การจัดไฟแนนซ์แต่ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับหรือว่ามีไฟแนนซ์จัดนะครับค่างวดโคตรถูกเลยคันนี้นะครับอยู่ประมาณ 3,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะสำหรับดราก้อนอายคันนี้ครับก็เอาเป็นว่าผมไม่การันตีดีกว่าแต่มันมีโอกาสที่จะได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฟังจากเจ้าของก็คุยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับแล้วถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ได้เนี่ยค่างวดอย่างที่บอกเลยมันอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองเนาะสำหรับดราก้อนอายคันนี้นะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ขอรุ่นอื่นเข้ามาก็จะ พยายามรีวิวให้ครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับไงฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ